บริเวณสี่แยกไฟแดงกลางเมืองอ่างทองในตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทองชาวบ้านร้านค้าที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นก็บอกว่าทุกข์ทรมานจากมลภาวะทางเสียงแล้วก็เสี่ยงต่อเชื้อโรคด้วยนะคะเพราะว่านกหลากหลายชนิดจำนวนมากเนี่ยมาอาศัยอยู่บริเวณนี้คือเขามาอยู่กันตามบริเวณหน้าอาคารพาณิชย์แล้วก็เกาะกันอยู่ตามเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าต่างๆเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะเวลาค่ำไปจนถึงตอนเช้าเนี่ยค่ะมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากแล้วก็ส่งเสียงดังลั่นไปทั่วบริเวณเราได้ยินเสียงไกลๆมันยังจอแจไปหมดเลยนะคะ อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ชาวบ้านเขาบอกว่าแหมนกเยอะขนาดนี้ถ่ายมูลเอาไว้เต็มหลังคาบ้านหลังคาอาคารพาณิชย์พื้นถนนริมฟุตบาทเนี่ยค่ะเต็มไปด้วยสีขาวของมูลนกเต็มไปหมดเลยเจ้าของอาคารพาณิชย์ที่อยู่บริเวณนั้นก็อยู่กันไม่สุขอะค่ะต้องคอยปิดประตูปิดหน้าต่างเอาไว้ตลอดเวลารวมไปถึงต้องหาวิธีล้างทำความสะอาดกันทุกๆ3วันค่ะ
ครับคือชาวบ้านเขาบอกว่าทุกวันนี้นะฮะ ไม่กล้าเปิดหน้าต่างเพราะว่ากลัวเชื้อโรคครับแล้วก็ต้องหาวิธีช่วยเหลือตัวเอง ด้วยการนำถุงพลาสติกบ้าง ว่าวนกบ้างไปติดเอาไว้เพื่อไล่ครับแต่ว่า ได้ผลเพียงแค่ไม่กี่วันฮะ เคยโทรแจ้งไปยังเทศบาลเมืองอ่างทองแล้วนะครับให้ช่วยเหลือแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องให้เข้าไปเขียนข้อร้องเรียนก่อน นี้ทุกวันนี้เขาบอกว่าหวาดผวามากครับเชื้อโรคบ้างเสียงบ้างนะบางทีในตอนกลางคืนรถยนต์เนี่ยผ่านมา แล้วนกก็กระพือฮะ มันบินไงแล้วเสียงดังชาวบ้านบอกว่า มันหลับนอนลำบาก นะครับแล้วก็อยู่กันเยอะเหลือเกินนะคาดว่าแบบเป็นหมื่นๆตัวว่าอย่างนั้นนะฮะ